คุณผู้ชมคะมาดูอีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ของเป๊กผลิตโชคกันหน่อยดีกว่านะได้ร่วมกันกับธกส.ค่ะได้ยินมาว่าใครที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้จะมีโชคสมกับชื่อพรีเซนเตอร์อีกด้วยติดตามรายละเอียดได้จากรายงานอันนี้เลยนะคะฟังดีๆนะคุณผู้ชมบอกเลยว่านี่คือของขวัญส่งท้ายปีนี้นะคะให้กับชาวนุชก่อนจะเป็นปีมังกรทองค่ะสำหรับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของเป๊กผลิตโชคนั่นเองนะจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
เป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับชาวนุชก่อนจะถึงปีมังกรทองสำหรับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์เป๊กผลิตโชคร่วมโปรเจกต์สลาก ธ.ก.ส.ชุดถุงทองกับการออมเงินในรูปแบบของสลากมีรางวัลที่ 1 สูงถึง 60 ล้านบาทลุ้นกันยาวๆถึง 24 ครั้งโดยการออกสลากครั้งนี้หยิบเอาแนวความคิดที่เกี่ยวกับถุงทองมีความเชื่อว่าใช้กักเก็บความมั่งคั่งของเกษตรกรบวกกับความมงคลของชื่อพรีเซนเตอร์อยากเชิญชวนให้ผู้ร่วมออมเงินรับทรัพย์ราวกับผลิตโชคได้เอง ภายในงานเปิดตัวเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่สำนักงานใหญ่ของธ.ก.ส.เต็มไปด้วยเหล่านุชที่มาร่วมกิจกรรมได้ใกล้ชิดกับเป๊กผลิตโชคแบบ exclusive รวมทั้งร่วมฟินไปกับมินิคอนเสิร์ตและยังมีผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึกพร้อมลายเซ็นท่ามกลางเสียงกรี๊ดให้กำลังใจจากเหล่านุชตลอดทั้งงานซึ่งท้ายกิจกรรมเปิดตัวเป๊กยังขอเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่เชิญชวนให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาภาคการเกษตรผ่านการออมเงินกับทางธ.ก.ส.ค่ะ
ธ.ก.ส.ก็มีสลากหลายรุ่นนะครับรุ่นนี้เราก็ทำให้เกิดมีความเซ็กซี่ขึ้นของสลากนะครับก็คือว่า เพิ่มจากหน่วยละ20 บาท 100 บาทสมัยก่อนนะก็เป็นหน่วยละ 2,000 แล้วก็รางวัลที่ 1 หรือว่า grand prize เนี่ยขึ้นไปถึง 60 ล้านนะครับแล้วก็เป็นโชคดีของสลากเพราะว่าสลากนี้เนี่ยเราใครที่ได้รางวัลที่ 1 ไปเนี่ยก็มีโชคมากนะครับแล้วก็ได้คุณเป๊กมาผลิตโชคให้กับทุกคนที่ซื้อสลากของเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยทั้งตัวดอกเบี้ยแล้วก็ตัวรางวัลเนี่ยไม่เสียภาษีนะครับ
เป็นเกียรติมากๆนะครับ ต้องขอบคุณธกสนะครับพี่ผู้บริหารทุกท่านแล้วก็พี่ฉัตรด้วยนะครับ ที่ไว้วางใจให้ผมนะครับได้ รับบทบาทเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ฝากเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เรามีรางวัลลุ้น 60 ล้านบาท 24 งวดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มไปแล้วสัก2งวดใช่ไหมครับ ยังมีอีก plenty ให้ทุกคนได้มา ฝากกัน แล้วก็ได้มาลุ้นโชคกันนะครับ ยังไงมาฝากเงินกับธกสกันเยอะๆนะครับ
ความฟินของเหล่านุชจะไม่สิ้นสุดเพียงแค่ครั้งนี้ตลอดทั้งปีไปจนถึงปี 2567 เป๊กจะมีกิจกรรมพิเศษกับทางธ.ก.ส.สามารถติดตามรายละเอียดได้จาก Facebook ของธ.ก.ส.ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ
โปรเจกต์ดีๆขนาดนี้สมกับชื่อพรีเซนเตอร์แน่นอนผลิต
สุดยอดมาก
เนาะ
โชคได้โชคแน่ๆจากธกส.นะคะ
เออ ค่ะ
คุณ